รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมยอดกวีมณีชัยและทีมงานครับในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะครับทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้ากดเลขห้านะครับแล้วก็สามารถชมพร้อมๆกันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมเช่นเคยครับเราไปชมกันครับมีอะไรดีๆไปชมกันเลยครับ
ร้อยเรื่องราววาไรตี้ ช่วง UNICORN8 ปันสุข
วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้เรายังอยู่ที่สถานีกรุงเทพนะครับหรือหัวลำโพงเราไปชมกันครับมีอะไรดีๆไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย แอปพลิเคชัน UNICORN8 เพื่อผู้บริโภคราคาถูกคุณภาพดี ยูนิคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
สบู่ไวท์มิ้ลค์ เพื่อความขาว ใช้ครั้งแรกก็ประทับใจ
น้ำปลาร้าตราโมซ่า กินท่าไหนก็อร่อย
Unicorn แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าราคาถูกไว้มากมาย เรามีหมวดหมู่ให้เลือกช็อปหลากหลายหมวดไม่ว่าจะเป็น หมวดเสื้อผ้าแฟชั่นของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย หมวดความงามและอาหารเสริม หมวดเครื่องใช้ภายในบ้าน หมวดเครื่องประดับ หมวดของใช้เบ็ดเตล็ด และอีกมากมายให้คุณช็อปได้แบบเพลินๆ อีกทั้งเรายังมีฟังก์ชันเลขพัสดุที่จะอำนวยความสะดวกในการติดตามหมายเลขพัสดุของคุณ โดยไม่ต้องเสียเวลาออกจากแอปเลยแม้แต่นิดเดียว และฟังก์ชันข่าวสารที่จะคอยแจ้งเตือนโปรโมชั่นดีๆ สิทธิพิเศษต่างๆ รวมถึงข่าวสารที่คุณไม่ควรพลาดจาก Unicorn แอทำให้การช้อปปิ้งของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ ภายในแอปเดียว Unicorn แอท เรามีทุกสิ่งให้คุณเลือกช็อป ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชัยชาญบุญเย็นครับ
ชัยชาญเนาะอ่าเป็นคนจังหวัดอะไร
อ่านครพนมครับ
นครพนมแล้วมาอยู่ที่นี่ขับรถที่นี่นานหรือยัง
ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีนะ
ยี่สิบปีแล้วขับที่นี่ประจำเลย
ครับ
หรือว่าขับทั่วๆไป
ก็อยู่นี่ประจำครับ
ก่อนโควิดกับหลังโควิดมันแตกต่างกันยังไง
เอาแตกต่างมากเลยครับเพราะว่าช่วงก่อนนี่มันก็หาเงินง่ายเนาะ พอโควิดมามันก็มันก็เปลี่ยนคนละอย่างกันเลยอ่ะ
ครับ
จากวันละสามร้อยเหลือวันละร้อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่พอกินหรอกครับ
แต่ก็ยังพอพอมีรายได้ ครับผมตอนนี้นะเรามาที่ตุ๊กๆกันบ้างนะครับว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองสักนิดครับ
อ๋อผมชื่อนายวิเชียรชัยพันธ์ครับ
ครับอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนะ
ครับผม
มาขับรถอยู่ที่นี่นานหรือยัง
นานแล้วครับ
นะประมาณสักกี่ปี
ประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับ
ขับโดยอยู่แถวนี้หรือว่าทั่วๆไป
ครับอยู่ตรงนี้แหละครับ
เหรอตรงนี้เลยนะ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างสถานการณ์แบบเนี้ยโควิด
เออแย่มากครับ
แย่มากเลย
ครับ
ถ้าเทียบก่อนที่มีโควิดมาสองปีก่อนนะกับตอนนี้
โอ้ต่างกันมากครับพี่
แตกต่างกันมากเลยใช่ไหมแต่พอเลี้ยงชีพได้ไหม
ครับผม พอพอถูถูได้ไถไปได้ครับ
ถูถูถ่ายนะ
ครับผม
ลูกค้าส่วนใหญ่จะไปที่ไหนมีชาว
ไป
คนไทยชาวต่างชาติ
ส่วนมากจะคนไทยครับพี่
คนไทยเนาะ ชาวต่างชาติไม่ชอบนั่งตุ๊กๆเหรอ
ชอบครับแต่ว่าไม่
แต่ว่าตอนนี้ไม่มี
ไม่ค่อยมีครับ
<laughs> ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ครับในช่วงของ UNICORN8 ปันสุขนะครับวันนี้เราก็มามอบความสุขนะเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ประสบนะปัญหาในในช่วงของโควิดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมที่ต้องการอยากจะมาร่วมกิจกรรมของเราก็ได้นะครับนะถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาอยากจะฝากสิ่งของหรืออะไรมาให้กับเรา หรือว่าท่านจะมาแจกเองก็ได้นะฮะแล้วก็ท่านที่กำลังเดือดร้อนอยู่ก็ได้ครับติดต่อมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับนะเราจะประสานกลับไป แล้วก็ในช่วงต่อไปเนี่ยเป็นช่วงที่สองของรายการเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจไปติดตามชมกันเลยครับ
แอปพลิเคชัน UNICORN8 เพื่อผู้บริโภค ราคาถูก คุณภาพดี ยูนิคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
สบู่ไวท์มิลค์ เพื่อความขาว ใช้ครั้งแรกก็ประทับใจ
น้ำปลาร้าตราโมซ่า กินท่าไหนก็อร่อย
Unicorn แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าราคาถูกไว้มากมาย เรามีหมวดหมู่ให้เลือกช็อปหลากหลายหมวดไม่ว่าจะเป็น หมวดเสื้อผ้าแฟชั่นของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย หมวดความงามและอาหารเสริม หมวดเครื่องใช้ภายในบ้าน หมวดเครื่องประดับ หมวดของใช้เบ็ดเตล็ด และอีกมากมายให้คุณช็อปได้แบบเพลินๆ อีกทั้งเรายังมีฟังก์ชันเลขพัสดุที่จะอำนวยความสะดวกในการติดตามหมายเลขพัสดุของคุณ โดยไม่ต้องเสียเวลาออกจากแอปเลยแม้แต่นิดเดียว และฟังก์ชันข่าวสารที่จะคอยแจ้งเตือนโปรโมชั่นดีๆ สิทธิพิเศษต่างๆ รวมถึงข่าวสารที่คุณไม่ควรพลาดจาก Unicorn แอท ทำให้การช้อปปิ้งของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ ภายในแอปเดียว Unicorn แอท เรามีทุกสิ่งให้คุณเลือกช็อป ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store
อ้อ UNICORN8 ค่ะ
อีก UNICORN8 ค่ะ
สาวค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับพี่สาวนะคะ ผู้ดูแลมูลนิธิ
ศูนย์มูลนิธิดวงแขนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ดวงแขค่ะ
เอาศูนย์ดวงแขขอโทษค่ะศูนย์ดวงแขค่ะ
ศูนย์เอาศูนย์แคร์ค่ะศูนย์แคร์โทษทีนะ
มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กค่ะ
พูดผิดนิดนึง อ๋อค่ะ
อ๋อการพัฒนาเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่า
คะ
เออพี่แขค่ะศูนย์เนี่ยดูแลเรื่องอะไรบ้างคะเกี่ยวกับชุมชนตรงเนี้ย
เอ่อโดยโดยตรงนี้ค่ะคือมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กเนี่ยค่ะตั้งตั้งศูนย์ดวงแขที่นี่ขึ้น
ใช่
ค่ะ
มาคือส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นการเปิดพื้นที่เนาะให้เด็กเข้าเข้ามาใช้พื้นที่ในการเอ่อทำเรื่องของการเล่นเราใช้การเล่นเป็นเรื่องของการพัฒนาเด็กเนาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเป็นเครื่องมือหนึ่งในการส่งเสริมเรื่องของศักยภาพของเด็กเนาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้เด็กเขาได้มาใช้เป็นพื้นที่รวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กนี่มีจำนวน
อืม
เอ่อถ้าถ้าโดยเป็นปกติไม่ใช่ช่วงระบาดของโควิดเนาะ
กี่
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ช่วงระบาดโควิดเราก็ปิดศูนย์เนาะด้วยเพื่อความเรียกว่าอะไรอะระระวังเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อค่ะ
อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเด็กเขาเข้ามาเล่นเนี่ย
ค่ะ
แมสเนื้อเขาก็จะไม่ค่อยได้ระวังใช่เพราะฉะนั้น
เขาใช่เขาจะไม่ใช่เด็กอะเนาะ
เอ่อตอนนี้ศูนย์เราก็เปิดเป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่กลางในการที่รับความการสนับสนุนเนาะกรณีที่แบบ
ค่ะ
อืม
แบบเนี้ยอย่างเนี้ยค่ะเรามีข้าวกล่องเรามี
อ๋อได้
อ๋อเหมือนที่ค่ะ
แมสเรามีอะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่เรามา
ใช่
ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ก็เป็นเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่กลางในการที่จะเป็นจุดประสานงานส่งต่อความช่วยเหลือไปถึงชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เนาะอ่าอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้ เด็กเล็กใช้พื้นที่การเล่นเนาะเด็กโตใช้พื้นที่ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพการ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นการเป็นรุ่นพี่อ่าใช้เรื่องคำทำสื่อใช้เรื่องของการทำเอ่อเล่นดนตรีอะไรพวกนี้ค่ะสื่อก็คือเป็นสื่อที่เป็นการสื่อเป็นเรื่องราวของชุมชนเพื่อให้
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
สังคมรับรู้ว่า
อืม
คือมันจะมีมุมคิด
มันเป็นแบบไหน
อ่ามุมคิดของเอ่อคนนอกที่มองชุมชนแออัดนะที่มอง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ชุมชนสลัมเป็นยังไงแบบไหนอะไรเงี้ย
บางทีมองแต่ทางโทรทัศน์เนาะเราไม่รู้
ใช่ เราก็ให้เด็กๆเขาเป็นคนสื่อสารกลับออกไปสังคมว่า
อ๋อ
ค่ะ
ชุมชนสลัมเด็กๆเขาทำอะไรยังไงเขามีการพัฒนาตัวเองแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะอ่าเนาะเป็นการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ
อ๋อ ค่ะ
ในสังคมผ่านผ่านตัวเด็กๆผ่านความคิดมุมมองของเด็กอะไรเงี้ยเพื่อส่งต่อไปถึงผู้ใหญ่ในสังคม
อ๋อ อ่า อ๋อ
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเด็กนี่คือเออคือเป็นละแวกแถวนี้หรือว่าแถวอ๋อละแวกแถวนี้
เป็นเด็กในชุมชนใช่ใช่ก็คือเป็นเป็นละแวกชุมชนที่อยู่ใกล้ศูนย์อะไรเงี้ยก็จะให้เปิดพื้นที่ให้เด็กเขาเข้ามาอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ
อืม
ค่ะ
ืม
ก็จะนอกจากนอกจากเด็กก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ เอ่อมาเรียนรู้เรื่องของการทำงานชุมชนของ
ค่ะ
อืม
นักศึกษาสถาบันต่างๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่สนใจเรื่องงานสังคมอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน มันจะเป็นลักษณะของ ช่วงของสถานการณ์ที่ แตกต่างกันเนาะอย่างช่วงแรกๆของการระบาดเขาก็จะต้องการพวก อาหารของจำเป็นในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะพอช่วงที่ระบาดเยอะๆไปที่ไหนไม่ได้มันต้องรักษาตัวต้องการยาอะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะมีการสื่อสารผ่านผ่านเพจของของเพจการทำงานของพื้นที่ตรงนี้เราใช้คำว่าเพจรองเมืองเรืองยิ้มอ่าเพจรองเมืองเรืองยิ้มซึ่งมีเด็กๆที่เป็นแกนนำเนี่ยเขาเป็นแอดมินเพจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ยา อืม
อ่าเขาก็จะช่วยสื่อสารกับเพจอีกเพจอันก็คือเพจมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กซึ่งเราจะสื่อสารผ่านสังคมเนาะที่คนรับรู้เยอะๆว่าเออณตอนนี้เรามีสถานการณ์อย่างชุมชนที่ช่วงที่ระบาดเยอะๆ
ใช่ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็จะคนก็ติดเป็นร้อยอะไรเงี้ยค่ะในชุมชนเนาะก็มีเด็กทั้งเด็กเล็กด้วยเด็กตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปที่ติดโควิดอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เด็กเล็กความต้องการของเด็กเล็กในช่วงที่เขาเจอเนี่ยเขาต้องการอะไรใช่ไหมคะสิ่งจำเป็นที่สำหรับเด็กอ่ะผู้หญิงใช่ไหมคะผู้หญิงที่เวลาติดเนี่ย
อืมใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันก็ค่อนข้างออกไปที่ไหนลำบากต้องการอะไร ต้องการอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งครอบครัวมันอะไรที่จำเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะสื่อสารพวกนี้ค่ะว่า
อ๋อ
ความความต้องการของแต่ละอ่าใช่เป็นแบบไหนยังไงแล้วเราเอามาเนี้ยก็คือเป็นจุดกลางในการรับ
ของแต่ละครอบครัว เออท่านผู้ชมนะคะแบบว่าฟังชื่อเพจไม่ชัดหรือว่าเออค้นไปแล้วไม่มั่นใจอย่างนี้ค่ะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ยูนิคอร์นนะคะแล้วก็เพจยูนิคอร์นแล้วก็แจ้งความประสงค์ได้นะคะว่าเออของชิ้นนี้หรือเออแบ่งปันของเนี้ยอยากแบ่งไปให้มูลนิธิไหนไปให้ที่ไหนนะคะสามารถแจ้งทางเรามาได้เลยนะคะเราสามารถส่ง ใช่เป็นตัวกลางในการส่งต่อแบ่งปันความสุขให้กันนะคะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะที่แบบมาให้ข้อมูลกับทางยูนิคอร์นนะคะขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ได้ค่ะอย่าลืมนะคะ UNICORN8 นะคะทุกคนสามารถนะคะร่วมกันแบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนเพื่อนมนุษย์ของเราได้นะคะบนโลกนี้เพราะว่าโลกตอนนี้โลกเราอ่ะมันมีทั้งโรคระบาดแล้วก็การใช้ชีวิตในการอยู่บนโลกนี้ตอนนี้มันเริ่มอยู่ยากขึ้นถ้าเราช่วยเหลือกันตรงนี้แบ่งปันได้กันตรงนี้ได้ให้กันนะคะมันจะทำให้โลกมันน่าอยู่มากขึ้นเลยค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
การให้ย่อมทำให้เกิดสุขทั้งผู้รับและผู้ให้ ครับท่านผู้ชมครับรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้วันนี้เราก็คงจะหมดเวลาลงแล้วล่ะนะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับเรื่องราวดีๆเราจะมามอบกับท่านผู้ชมกันวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันอังคารหน้า สวัสดีครับ